สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะ วันนี้ไทญ้อก็จะมานำเสนอนะคะ แกงหน่อไม้สูตรดั้งเดิมของคนญ้อนะคะ พี่น้อง ไม่ใช่แกงเปอะนะ เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้สูตรของไทญ้อดั้งเดิมนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ เราใช้ไอ้มีดสไลด์อะ ฝานนะคะ จะได้บางๆนะคะ แต่อันนี้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า จะมีเห็ดหูหนูเนาะ เห็ดขอนขาว แล้วก็เห็ดขอนประจำปีน่ะ แล้วก็จะใส่เห็ดนางฟ้าด้วยนะคะ มีบวบนะคะ วันนี้มีบวบเหลี่ยม ไม่มีบวบหอมนะคะ ถ้ามีบวบหอมก็จะอร่อยนะคะ ก็ใส่ฟักทองนะคะ เหมือนแกงเปอะนะคะ แต่ว่าจะใส่เป็นพวกเนื้อปลาเป็นอาหารนะคะ บางทีก็ใส่กบใส่เขียดแล้วแต่ลูกฮวกลูกอ๊อดนะคะ นี่เครื่องเคียงก็เหมือนแกง แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นทางภาคอีสานน่ะ ไทญ้อเขาจะเรียกผักสะแงะ วันนี้ให้น้องสาวแกงนะคะ วันนี้ให้น้องสาวแกง พี่สาวเป็นคนบรรยายเองนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเบือเนาะ ถ้าไม่มีข้าวเบือก็ใส่เป็นข้าวคั่วก็ได้ ก็จะหอมอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใส่ข้าวเบือมันจะเข้มข้น น้ำมันจะงวดเนาะ แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของใครชอบนะคะ ก็เครื่องแกงจะมีนั่นแหละ ผักสะแงะ ผักลุงตู่นะคะ ผักกาดชะอม ชะอมก็จะหั่นนะคะ ไม่ได้ทำเป็นท่อนยาวๆ นี่แหละค่ะ เครื่องเคียงของเรา เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกก่อนที่เราจะตั้งหม้อให้เดือด เราก็จะมาโขลกพริกก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า โขลกพริกก่อนไว้รอนะคะ ถ้าเดือดแล้วเราก็จะได้แกงเลยเนาะ เนี่ย แล้วก็เตรียมของทุกอย่างมาแล้วนะคะ ใส่เกลือนะคะ จะทำเพิ่มรสชาติอร่อยแล้วก็เข้มข้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า เวลาเราโขลกพริกนี่นะ เราโขลกพริกนี่เราก็จะ ถ้าเกิดเรามีข้าวเบือเนาะ เราก็โขลกไปพร้อมกันค่ะ โขลกข้าวเบือแล้วโขลกพริกเข้าไปนะคะ เราจะไม่โขลกละเอียดเหมือนพริกแกงของแกงคนไทยเนาะ เราจะตำแค่บุบๆนะคะพี่น้องนะ ตำให้พริกแค่บุบๆเนาะ ใครอยากกินเผ็ดก็จะได้แกล้มเอานะคะเพื่อนๆ ดูสูตรของไทญ้อนะคะ จะไม่เหมือนใครนะคะ ทุกอย่างเก็บได้ทุกเม็ดนะคะ เราก็จะโขลกปลาเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ โขลกปลาเพื่อเหมือนแกงส้มนะ เหมือนแกงส้ม เพื่อให้น้ำเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ รอดูต่อไปนะคะ ขั้นตอนสูตรของไทญ้อดั้งเดิมจริงๆนะคะ คือคนญ้อจริงๆนะคะ จะแกงเปอะก็จะไปอีกแบบหนึ่งเนาะ จะใส่ย่านางข้นๆ แต่ว่าก็คล้ายๆกัน แต่ว่า แกงหน่อไม้ เขาเรียกอันนี้แกงหน่อไม้สูตรดั้งเดิมเนี่ยจะไม่ใส่ย่านางนะเพื่อนๆจะไม่ใส่ย่านาง เนี่ยผักก็จะโขลกเข้าไปด้วย นะคะ โขลกใบแมงลักนะคะ โขลกเพื่อให้มีความหอม ไปในเนื้อปลานะ เพื่อนๆเนี่ยแล้วก็โขลกผักสะแงะ ภาษาไทยคนไทยคงไม่มีอ่ะแต่ทางเหนือมีทางเหนือมีนะคะแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าภาษาญ้อเรียกว่า ผักสะแงะ นะคะหรือเรียกอีกเอาง่ายๆพื้นๆเลยผักอีแงะ ผักอีแงะนะคะพี่น้องฟังดีๆนะภาษาญ้อนะผักอีแงะ นะคะ ถ้าเป็นผักขยงก็บอกผักขยงผักขยงเนาะไม่ใช่ผักขยง อันนี้เป็นภาษาถ้าเป็นภาษาอีสานจริงๆภาษาลาวภาษาอีสานเขาว่าผักขยง แต่อันนี้เป็นผักสะแงะนะไม่ใช่ผักขยงนะ ภาษาญ้อเว้าภาษาญ้อเนาะภาษาญ้อก็ว่าผักอีแงะ คล้ายๆต้นผักชีนะ แต่ว่ากลิ่นมันจะออกหอมฉุนนะคะ หม้อเราเดือดแล้วพี่น้องใส่บวบเข้าไปเรียบร้อย พระเอกนางเอกของคนอีสานน้ำปลาร้าค่ะใส่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะสีสันเป็นไงสีสันเริ่มสวยงามขึ้นมาแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มสวยงามเดือดพัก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  ทยอแบบพากเอาเองนะเพราะว่าทยอพากเสียงเองนะให้ดูแล้วก็คิดเสียงเอาเอง แล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกเนาะ ใส่เครื่องที่เราโขลกรวมกันเป็นเนื้อปลาน่ะเนื้อปลาแล้วก็ขอใช้มือ พ่อแม่พี่น้องก็เอามือเขี่ยนะ <laughs> พี่น้องสะอาดแล้ว ไม่ใช่มือทยอนะมือน้องสาวนะคะดูสีของมือก่อนนะคะเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้า ส่วนมือทยอนี่จะเป็น คนขาย จิวเวลรี่นะคะสีจะไม่ต่างกันสีจะต่างกันนะคะเห็นไหมไทยย้อนจะต้องล้างเอาครกเอาน้ำแกงล้างครกหมดนะพี่น้องอย่าหัวเราะนะเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เขาทำอย่างนี้ไม่ให้เหลือสักหยดตามปลาร้าก็ เอาน้ำแกงมาล้างเอานะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วให้ดูสูตรดั้งเดิมของไทญ้อจริงๆคนเข้าไปคลุกเคล้ากันเข้าไป คลุกเคล้าไปเป็นยังไงละพี่น้องเข้มข้นเห็นไหมสีสันสวยงามแล้วเนื้อปลาก็ข้น แล้วเวลาเรากินนะเรากินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าเราจะ ไม่ทิ้งสักหยดเลยพี่น้องจ๋าเราจะซดกินทั้งน้ำทั้งแกงเนี่ยทั้งเนื้อปลาน่ะน้ำขลุกขลิกเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราก็เริ่มเติมผักแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเราจะเอาผักลงแล้วกลิ่นหอมมาแล้วเห็นไหม เน้นเห็นไหมตัดเป็นท่อนๆกินง่ายบางที่เขาจะใส่เป็นยอดๆเนาะที่เขาทำแบบยอดๆแล้วก็ลูดกินอะแต่ว่าอันนี้แบบว่าเราทำแบบว่า ถ้ากินช้อนก็ตักได้หมดเลย หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ตักหมดเลย คือแบบไม่ต้องไปรูดอะ ไม่ต้องใช้รูด คือคนจะกินช้อนกินมือก็สะดวกสบายเนาะ อีสานเราก็ใช้ข้าวเหนียวตุ้ย เขาเรียกว่าข้าวเหนียวตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้าวเหนียวตุ้ยเอาเพิ่นว่านะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นยังไงบัดนี้พี่น้องป้องปาย เป็นยังไงจ้าพี่น้องป้องปายนะคะ แกงหน่อไม้สูตรดั้งเดิมของไทญ้อนะ พี่น้อง ของไทญ้อจริงๆนะคะ คนเข้าไปคุณน้อง คนจังเลย อย่าคนเยอะเดี๋ยวก็เละหมดหรอกเนาะ คนจังเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เป็นยังไงพี่น้อง เป็นยังไงคะ หน้าตาสีสันน่าอร่อย เอาชิม ทีนี้ชิมนะคะ ชิมดูสิ ตอนเรานั้นเราอย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันเค็มนะ เพราะเราใส่เกลือเข้าไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเค็ม มาแล้ว พระเอกนางเอกอีกอันหนึ่งนะคะพี่น้อง ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยใส่น้อย แต่ก็อย่าใส่เยอะนะคะ อย่าเกินกำหนดที่ค่าเขากำหนดนะคะ เอา ทีนี้ก็คนอีกแล้ว เห็นไหม นางชอบคนนะคะ นางอะคนจริงๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาน่าอร่อยไหม คือสูตรไทญ้อเนี่ย กิน เอามาล้างอีกแล้วพี่น้อง นั่น แบบว่าเมื่อกี้จะจืด นี่น้ำปลาก็ใส่ในถ้วยปลาร้าเมื่อกี้นี่แหละ เพื่อไปล้างเอาน้ำปลาอีก โอ้ย เสียดายไม่ให้เหลือสักหยดนะคะพี่น้อง เนาะ ยุคเศรษฐกิจมันแพง อะไรก็ต้องคือเอาให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือ สูตรไทญ้อจริงๆเนี่ยจะกินกับอะไรคะพี่น้องจ๊ะ กินกับข่าอ่อนค่ะพี่น้อง อร่อยมาก แล้วก็จะมีใบบัวบก ใบบัวบกเขาจะไปตัดกันนะ เวลาเรากินแกงหน่อไม้นี่ใช่ไหม มันจะแสบร้อน หน่อไม้ก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ เราก็บางทีถ้าใครตำเผ็ดก็เผ็ด เราจะกินใบบัวบก ใบบัวบกจะเย็นใช่ไหม ให้ความเย็น แล้วก็มันจะไปตัดกันไงพี่น้อง คือผักกินได้ทุกอย่าง มันมีอีกผักอย่างหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ไม่กล้ากิน สมัยก่อนตามท้องนานะ เขาเรียกว่าผักแว่นกับผักโคเค มันจะกรอบ